ทางสุรินทร์มาที่นี่พ่อ
ครับ
วันนี้พ่อจะเรียนตัวใด
เดี๋ยว ให้ทุกคนด้วย
ทางกาฬสินธุ์ได้เบิ่งน้อยสอง
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ พ่อ
พ่อสนองสองห้อง
น้อง ครับ
พ่อสนองสองห้อง
นี่ครับคุยไปคุยมาเนาะ
อ่ะ ครับ
ห้าแปดออกสี่แปดให้สอง
อืม
หกออกสองเก่า
แต้มเดียวเนาะพอเนาะ
โอ้แต้มเดียวแต้มเดียวหมดเลยอะ
กลับหัวกลับหาง
ครับ
ซื้อห้าแปดกี่ใบนะพ่อ
ยี่ห้าใบอยู่นะ
โอ้แน่นอน
ถ้ามันออก
ออกสี่แปด
ครับ
สี่แปดมันเลขออกนะ
เนาะโอ้ก็ยังออกอยู่
มันยากเหรอออกว่าสำคัญอ่ะ
มันออกเลย
เออ
เออ ออกตรงตรงๆ
แต่มันแต่มันไม่ค่อยออกได้สี่แปด
แม่น
มันออกยาก
มันไม่ได้มันไม่ได้ออกยาก มันด่วนๆออก
เออโดนๆออก
มันด่วนๆออก
นานๆออกที
งานออกทีออกตรงๆเลย
แม่ ออกตรงหลาแบบตีแปดไปเลย
อ่ะ มาหันชุดยี่สิบสี่ตัวมีบ่ล่ะพ่อมีเข่าบ่
มีนี่คือยี่สี่ตัวไม่เข้าแต่มันเขาก็หกสองสองหกสองหกก็มีสี่แปดนั่นแหละ
มีอยู่บ่ครับ
ครับ มันคุยไปเฉย
สุย
ครับ
เอางวดนี้ไม่ต้องสุยแล้ววันนี้เอาคักๆรถ
ต้องคุยเอาโลดเหมือนกันยี่สี่ตัวเอาโลดเนี่ยเอาไปโลด
ชุดยี่สิบสี่ตัว
ครับ
เขียนแล้วบอกพ่อ
นี่เหรอ
ไหนยกมือเนี่ยยกให้เบิ้งนะ
เขียนไว้ให้หมด
เอา
พ่อ
อ่ะ
เอาเอาเบิ่งยี่สิบสี่
มีอ่ะ
ยี่สี่ตัวเด้
ตัวก่อนผู้ใด
อ
ยกนิ่งๆนะพ่อ
ผู้ใดบ่มักที่ตัวพอคัดให้ก็
ครับ
อันนี้คือชุดเต็ม
ครับจุดเต็มไปคัดเอาเองก็ได้
ไปเลือกเอาเอง นะครับ
คือผมก็คัดเอาในนี่คือกันนะครับทำออกมาแล้วมาคัดเอาในนี่
อืม
ที่ตัวมันไหนมันก็เอากันมา
ชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ
เด่นยี่สิบสี่ตัว
ครับ
ยี่สิบสี่
เต็ม
นะครับ
ตัว
เอาแคปไว้แคปไว้พี่น้อง
มาแคปไปเลยครับ
ชุดเต็มยี่สิบสี่หาง
พอสิคัดออกมาให้เหลือเท่าใด
เดี๋ยวพ่อเราจะขัดออกมาให้
ครับคัดมาเหลือสี่ตัวครับ
จักโตครับพ่อ เหลือสี่โต
อันนี้
ครับ
อันนี้บอก FC ก่อนไม่ต้องกลับ
ครับ อันนี้เลขนี้ไม่ต้องกลับกลับขาดทุน
ไม่ต้องกลับแค่ยี่สิบสี่ตัว ไม่ต้องกลับ
กลับขาดทุนครับถ้ากลับขาดทุนเลขยี่สี่ตัวมา
ถ้ากลับขาดทุน
ครับเดี๋ยวเราจะกลับให้
เพราะว่าสังเกตเบื้องในหันมันจะมีตัวกลับของมันอยู่แล้ว
ครับมีตัวกลับข้างในเลย
อ่ามีตัวกลับของมันอยู่ในหันอยู่แล้วในชุดอ่ามีสิบ
ยี่สิบสี่ตัวมีตัวกลับไว้พร้อมก็มี
สี่ตัว จังอ่าตัวใดล่ะที่
พ่อสามตัวตัวไหนพ่อ
สี่ศูนย์แปดศูนย์ครับ
นะ
พ่อสนอง
นะ
สามตัวตัดตัวไหนครับ
สสามตัวเอาตัวไหนครับ
สามตัวเนาะแปดสี่ศูนย์เนาะ
อ่ะจะได้
ขอชุดเดียวแปดสี่ศูนย์
ครับ ผมว่าผมมักผมมักศูนย์น้องวันนี่ที่ว่าเลขมัน
จะได้เขียน
เลขแบบเลขวิ่งก็วิ่งศูนย์กันนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ชุดยี่สิบสี่ตัวแล้วเดี๋ยวชุดพ่อคัดให้
ไอ้ศูนย์ ครับ
จะมีแค่แค่หางห้องวันนี้สองตัวมี
ครับ
สี่หาง
สี่หางสองตัวสี่หาง
ครับ เหลือมักเลขแค่นี้เอง
แล้วก็มีแถมพิเศษสามตัวหางเดียวนะครับ
เลขแค่นี้ ครับ
อ่าเดี๋ยวรอ
ครับครับ
กำลังเขียนอยู่พี่น้องใจเย็นแป๊บนึงนะครับ
พ่อสนองนะคะ FC ก็จะ เป็นงวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์
สองตัวมันใจตัวใดพ่อ
หืม
2569
จะวงกลม
สองตัว
FC นะครับ
แปดศูนย์กับสี่ศูนย์นี่แหละ
แปดศูนย์กับสี่ศูนย์
ครับ
ตัววงกลมมีสองตัว
ครับ
80 กับ 40บ่ค่ะพ่อ
ครับ
อันนี้เน้นบนหรือล่างพ่อ
เล่นล่างละหลายกว่าเลขครับ ผม
อ๋อเลข
ส่วนมากมันจะเจอล่างเลยเลขนะ
ค่ะ
ครับ
เน้นล่าง
จะเน้นล่าง
เพราะสูตรค่อยสูตรทำเลขล่างนะ
เน้นเน้นจะไปเน้นที่ล่างใช่ไหม
ครับครับ
อืม
ถ้าเข้าเข้าตรง
เขาก็ซื้อบนไว้น้ำก็ได้ตัวละสิบบาทยี่สิบบาท
อย่าลืมกันนะพ่อเนาะ
คนชอบ ครับ
เอาเท่าละยี่สิบใบไปดิ
ครับ
โอ้
ผมเล่นที่ยี่ห้าใบสามสิบใบ
นู่นน่ะยี่สิบห้าใบสามสิบใบแล้วว่ะ
จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง
ของแท้
ครับ วันที่ออกแค่แล้วห่าง
อ๋อ
งวดนี้ว่าสิออกคักๆเลยเนาะพ่อ
ครับ
แปดศูนย์แล้วก็สองศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์
ครับโตเลยไหม ยก
อ่าโชว์เบิ้งครับพ่อ
โชว์แห้งแล้วเราอ่ะ
นี่โอ้ให้วิ่งศูนย์บ่พ่อ
เออครับดูเด้องวดนี้เด่นเลย
อ่ะ
ดูเด้อดูเด้อ
ครับเนี่ยครับ
ดูเด้อดูเด้อ
นักศูนย์ครับ
ชุดเต็มก็ดูไปแล้ว
นักศูนย์
ชอบศูนย์
ครับ
หนักศูนย์
ครับ วิ่งก็วิ่งศูนย์
วิ่งก็วิ่งศูนย์
นี่มีศูนย์ศูนย์พร้อมพี่น้อง
จับคู่มีศูนย์มาทุกหางเลยเนาะ
ครับ
มีแปดศูนย์มีสี่ศูนย์มีสองศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
ค่ะ
สามตัวมี
ครับแปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
ครับ
แปดสี่ศูนย์สามโต้ครับ
ครับครับ
หางเดียวนะครับ
อ่ะ
ศูนย์คักศูนย์เนี่ยเนาะพอเนาะ
ศูนย์มากแท้
ศูนย์มาแท้ศูนย์มาคักคัก
มันได้ว่าศูนย์มาแท้หรอก
อย่าลืม
ศูนย์
ครับ
งวดวันที่
มาเลย
16 กุมภาพันธ์ 2569นะคะ
วิ่งศูนย์บนล่าง
พ่อสนองหนองสองห้องนะครับอ่ะ
FC
ตัวไหนพ่อ ตัวไหนพ่อซื้อไว้สามสิบใบครับ
นะ ห้าแปดระวังส่วน
งวดก่อนอ่ะ
งวดก่อนงวดนี้ยังไม่ซื้อ ใกล้ๆวันก่อนครับ
โอ้ โอเค
คิดว่าจะซื้อตัวไหนพ่อ
อืม
ถ้าซื้อ
ซื้อแปดศูนย์กับสี่ศูนย์เนี่ยครับ
ตัวตัวหนักหนัก
ครับแปด
แปด
แปด
ศูนย์กับสี่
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 ศูนย์เนี่ย
ศูนย์
ศูนย์
ครับ
จัดหนักจัดเต็ม
แล้วเดี๋ยวอย่าง
งวดที่แล้วกี่ใบนะพ่อ
ยี่ห้าใบนะ
ยี่ห้าใบ
ครับ
งวดนี้จะเอาตัวไหนกี่ใบ
แล้ว เดี๋ยวแปดศูนย์แปดศูนย์ก็สี่ศูนย์ก็เดี๋ยวตัวละก็เดี๋ยวที่สิบใบอย่างละสิบใบ
กี่ใบพ่อ
อืม
ก็เป็นยี่สิบใบ
เอาสิ
ครับ
แปดศูนย์สิบใบ
แปดศูนย์สี่ศูนย์จัดหนักจัดเต็ม
มักนะชอบตัวนี้ผม
สี่ศูนย์สิบใบเป็น
ครับพี่น้อง
ชอบตัวนี้
ชอบตัวนี้ครับ
ยี่สิบใบ
ค่ะ
ผม
จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง
ตัววงกลมเด้อ FC
ครับอ่าขอบคุณหลาย ๆเด้อครับ พอสวัยนะครับ
ใครเห็นนะคะก็จะเป็นแนวทางของพ่อสนองสองห้องนะคะ คุณพ่อทำร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ
พอสนอง
น้องสองห้อง
อยู่ที่
ครับครับครับ
อำเภออะไรพ่อ
เป็นน้องสองห้องครับ
หนองสองห้องเด้อพี่น้อง
จังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับ
จังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับตัวเลข
เนี่ยเบอร์โทรดูก็ป้ายก็ได้นะป้าย
อืมเบอร์โทร
อ่าเบอร์เบอร์โทรลืมเขียน
ค่ะลืมเบอร์โทร
ไม่ไม่ไม่ได้เขียน
นั่นนั่นนั่น
FC ขอ
เบอร์โทรให้พ่อ
เดี๋ยวจะแปลเบอร์โทรให้นะ
เบอร์โทรหน่อย
ป้ายอะครับ
ครับเด้อเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีครับ
ไปส่องใน
เบอร์โทรอะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้ายให้
คะ
เดี๋ยวมีเบอร์โทรอยู่
เบอร์โทรพ่อสนองนะครับ
ด้านหน้า
เบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่หกห้า
สี่หกห้า
ครับ
สองสี่ห้าหก
สองสี่ห้าหก
โอ้ คืองามแท้
ค่ะ
งามงามงามพี่น้อง
สองสี่หาหกว่าสัน
อ่าพ่อหันมาทาง
อย่าลืมนะคะสำหรับตัว
ครับอ่า
กาฬสินธุ์จักหน่อยบัดนี้
เลขนะคะของ
อ่า
อ่ะ
คุณพ่อสนอง
ชัดเจนนะครับ
ครับ
นะคะ
ชัดเจนมากนะครับ
เล่นเลยครับเล่นได้งวดนี้
อืม
เอองวดนี้พ่อ
ฮะ
ครับ
บอกว่าเล่นได้เด้อ
งวดที่แล้วมันถุยไปได้ยังไง ผมยังว่าอยู่
เดี๋ยวแต้มเดียว
ตายแต้มเดียวแต้มเดียวมันอะไร
โอ้
ครับ
อ่ะหันมาทางสุรินทร์มาที่นี่พ่อ
ครับ
ครับ
เอา
ระยะ ให้ทุกคนด้วย
ทางกาฬสินธุ์ได้เพิ่นน้อยดิพ่อ
เนี่ยเอาเดี๋ยวหันให้มาเดี๋ยวหันให้มา
พ่อสิเล่นตัวไหน
เขาไปสุรินทร์แล้ว
ครับ
กาฬสินธุ์พัฒนาอ่านตัวเลขอยู่
กาฬสินธุ์กำลังสิอธิบาย
พอมักตัวไหนพอถือว่ายี่สิบใบนี่
นะ
ไว้ไว้ไผกระท่านเนาะ
เออ
ผมที่เล่นแปดศูนย์กับสี่ศูนย์นี่แหละครับ
แปดศูนย์กับสี่ศูนย์
อย่างละสิบใบอ่ะไม่เปิดก็ยี่สิบใบสมบูสามสิบใบสมบูนะ
ครับ ครับ มี
สามสิบใบไปเลย
กาฬสินธุ์เขารอกัน
ครับ มันไม่แน่หรอกว่าแต่มันผมถูกใจเอาหลายอย่างว่าแล้ว
มี ครับ
ตัวไหนพ่อสิบใบยี่สิบใบเอาตัวไหนเอาตัวไหน
นี่แหละแปดศูนย์กับสี่ศูนย์เนี่ยครับ
แปดศูนย์กับสี่
แปดศูนย์กับสี่ศูนย์
ครับ
ศูนย์ตัวเด่นตัวเด่น
อย่างละยี่สิบใบเลย
ครับผมชอบตัวนี้นะ
อ่าขอบคุณพ่อหันไปทางกาฬสินธุ์ต่อครับ
ครับครับไปกาลสินธุ์เด้อบัด.
นี่